เนี่ยค่ะหลังนี้นะคะเป็นบ้านต้องสงสัยที่อยู่ในย่านลาดปลาเค้าเขตลาดพร้าวกรุงเทพค่ะที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีการขยายผลมาจากจุดที่พบชายชาวต่างชาติเป็นชาวไต้หวันถูกทิ้งในพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะตำรวจสันนิษฐานนะคะว่าบ้านหลังนี้อาจจะเป็นจุดเกิดเหตุจึงประสานตำรวจนครบาลโคกคามแล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยนะคะว่าจากการตรวจสอบภายในบ้านหลังนี้พบเคตามีนห้าร้อยกรัมแล้วก็พบร่องรอยการพยายามใช้สารเคมีทำลายหลักฐานซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็เชื่อมโยงพยานหลักฐานต่างๆที่พบว่าผู้ก่อเหตุได้มีการวางแผนฆาตกรรมมาก่อนหรือไม่ค่ะ
มีพยานนะครับพยานให้การสอดคล้องว่า ได้ยินเสียงปืนดังที่ตรงจุดนี้นะครับ สองนัดนะครับ เราก็ได้เข้ามาตรวจสอบนะครับเพราะคิดว่าเชื่อว่าเบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ นะครับ ก็ได้นำเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับสปทหนึ่งเนี่ย นะครับมาร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุ นะครับเมื่อตรวจเข้าไปในที่เกิดเหตุนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราพบ มันมียาเสพติดนะครับยาเสพติดเป็นยาเคประมาณสัก ครึ่งกิโลนะครับอันนี้เดี๋ยวก็ทำบันทึกนะครับ ในการตรวจยึดแล้วก็ส่งสน.พื้นที่ดำเนินการต่อไปนะครับในส่วนของรายละเอียด ของคดีเนี่ยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอให้ให้เราทำงานก่อนนะครับก็ ก็รีบทำนะครับอยากอยากจะให้รู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
ขณะที่เพื่อนบ้านผู้เห็นเหตุการณ์เล่านะคะว่าเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาค่ะเห็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นหญิงชาวไทยได้ขับรถยนต์มาจอดหน้าบ้านจากนั้นผู้เสียชีวิตที่เป็นชายชาวไต้หวันก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมานะคะก่อนที่ทั้งสองคนจะเข้าไปในบ้านถัดมาไม่นานค่ะมีชายอีกสองคนขับรถยนต์ตามมาพร้อมกับลากกระเป๋าเดินทางขนาดประมาณ สิบหก นิ้วเข้าไปในบ้านซึ่งระหว่างนั้นเพื่อนบ้านเห็นชายกลุ่มนี้เดินเข้าเดินออกบ้านตลอดเวลาแล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยภาษาจีนค่ะจนกระทั่งเวลาประมาณ สามนาฬิกาเพื่อนบ้านได้ยินเสียงดังคล้ายปืนหนึ่งนัดถัดมา สิบห้า นาทีได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นมาอีกหนึ่งนัดค่ะ
อ่าเสียงปืนเนี่ยประมาณอยู่ประมาณตีสามตีสามครึ่งครับ
เสียงสองนัด
สองนัดแต่ว่าไล่กันนะครับไม่ใช่ติดกัน ครับ
ห่างกันนานไหมคะระยะ
ห่างกันประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีครับ
อืม
นัดที่สองครับ
เราเห็นอะไรต้องสงสัยบ้างไหม
เห็นอะไรต้องสงสัยเห็น อ่าเหตุการณ์ผิดปกติก็คือเขาจะลากกระเป๋า
อืม
ชุดที่สองอ่ะจะลากกระเป๋าเข้ามาเหมือนเขามาจากต่างประเทศนะครับเขาจะลากเข้ามาเข้ามาหน้าบ้านเลยครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็คุยคุยกันคุยกันตลอดเวลาเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกแล้วก็ชั้นสองอะครับชั้นสองจะเปิดโล่งหมดเลย
อืม
แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรเลยครับ
คือนี่ก่อนตีสองเหรอ
อ่าอยู่ในช่วงเวลาที่ที่ประมาณตีสองตีสามคาบเกี่ยวกันครับ
<laughs> สำหรับคดีนี้ตำรวจพบบุคคลต้องสงสัยอย่างน้อย ห้า คนนะคะ ซึ่งทั้งหมดตรวจสอบข้อมูลแล้วก็พบว่าเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ ส่วนผู้เสียชีวิตพบว่ามีหมายจับที่ไต้หวันในคดีปล้นและครอบครองอาวุธปืน ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะขยายผลต่อนะคะว่าทั้งกลุ่มผู้ต้องสงสัยและก็ผู้เสียชีวิตนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งยากูซ่าหรือว่ามาเฟียต่างประเทศหรือไม่ค่ะ
ขณะที่ทางพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านอาหารร้างริมถนนสุวรรณภูมิสี่ใกล้กับอาคารกำจัดขยะภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
มีหลักฐานเป็นพวกของรอยสักเนี่ยที่เราเราพอทราบซึ่งจะต้องทำการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่า ผู้ตายเนี่ยเป็นใครนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ณขณะนี้ ในส่วนของท่านผู้บังคับการ ตำรวจจังหวัดสมุทรปราการท่านพลตำรวจตรีวิชิตก็ได้แบ่งชุดเข้าไปตรวจสอบ ในเบื้องต้นก็รวบรวมยานพาหนะที่ นำ ผู้เสียชีวิตมาแล้วก็ มา จริงที่ ที่ที่เกิดเหตุนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเรา คงต้องพิสูจน์ทราบก่อนว่า ผู้ตายนั้นเป็นใคร
อย่างที่บอกนะครับว่าอัตลักษณ์ชัดๆเลยก็คือรอยสักนะครับตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยรอยสักเนี่ยนะครับค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากจะเห็นได้ชัดนะครับตำรวจก็เลยไปตามต่อครับเรื่องของรอยสักตามไปที่ร้านสักแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรีเพื่อหาเบาะแสหลังมีข้อมูลยืนยันจากช่างสักรายหนึ่งที่บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นลูกค้าชาวไต้หวันที่มาให้สักลวดลายบนร่างกายนะครับล่าสุดมาสักลายเพิ่มเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเขาเองจำรอยสักได้นอกจากนี้ตำรวจก็ยังเร่งติดตามครับรถเก๋งคันเมื่อสักครู่นี้เป็นรถเก๋งสีแดงต้องสงสัยที่เชื่อว่าเป็นยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปเห็นในที่เกิดเหตุก่อนที่จะมีการพบศพผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานด้วยนะครับ
ค่ะ